วันนี้เป็นวันออกพรรษา เป็นวันมหาปวารณา ซึ่งชาวพุทธเรา ก็จะถือว่าเป็นวันพระใหญ่ ไปใส่บาตรที่หน้าบ้านเรา แต่วันนี้โยมก็เอาอาหารมาถวายพระที่วัด ทุกวัดทั่วโลกก็จะมีการทำบุญตักบาตร ที่วัดป่าเลไลก็มีการทำบุญ ซึ่งเราเกิดมาก็อาศัยบุญเก่าที่เราได้ ทำกันมา ได้รักษากันมา ซึ่งเป็นประเพณี เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็อย่าลืมชวนลูกชวนหลานญาติพี่น้องไปทำบุญ และวันพรุ่งนี้ก็เป็นตักบาตร สวรรค์คือพระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เรียกว่าวันเทโวโรหณะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเปิดโลก เปิดโลกก็คือสามโลกได้มองเห็นกัน มนุษย์เห็นเทวดา เทวดาเห็นสัตว์นรก ซึ่งวันนี้พระพุทธเจ้าของเราได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในเมื่อสมัยก่อนก็จะมี ญาติโยมไปรอกันที่เมืองสังกัสสนคร ซึ่งเมื่อรู้ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์3 เดือน แล้วก็จะลงที่เมืองสังกัสสนคร บางคนก็ไม่กลับบ้าน ได้ ทำที่ประลำรอการเสด็จมาของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นจึงมีการทำขนมลูกโยน ก็คือขนมที่สามารถจะโยนใส่บาตร ฉะนั้นวันสำคัญอย่างนี้ญาติพี่น้องเรามากมายที่จากโลกนี้ไปแล้ว เมื่อเราระลึกถึง ตัวเราเองที่จะต้องเกิดมาทำบุญสร้างความดีกัน พร้อมทั้งทำบุญอุทิศให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้อง ที่เคยร่วมโลกกับเราเป็นญาติสายโลหิตเราก็ไม่ควรประมาทนะโยมรีบทำบุญไว้ การให้ทานเราก็จะได้ทรัพย์สมบัติมีเงินไปมีทองไม่อดอยากยากจน การรักษาศีลก็ทำให้เรามีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงอายุยืนยาวนาน การทำสมาธิเจริญปัญญาก็จะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด ฉะนั้น3อย่างนี้รูปสมบัติคุณสมบัติทรัพย์สมบัติเราจะต้องเตรียมเป็นเสบียงเอาไว้ ที่จะนำเราไปสู่ภพภูมิหน้าดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิฐาโหติปานินัง ก็แปลว่าบุญเท่านั้นเป็นที่พึ่งของสัตว์ที่จะนำไปสู่ในปรโลก ฉะนั้นเมื่อเราได้มีโอกาสมาสู่โลกนี้แล้ว อีกไม่นานเราก็จะต้องพากันกลับจากโลกนี้ไป ก็ควรที่ต้องรีบเร่งสร้างความดีกันนะโยมเจริญพร